Hello everyone วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าหน้าสดนะ วันนี้จะมาพูดถึงการเปลี่ยนบล็อกหัวชงกาแฟของเครื่องกาแฟนะคะอ๋อวันนี้เราจะมาเสนอของตัวที่เป็นเครื่อง breville เนาะของบล็อกหัวชงเครื่องชงกาแฟเนี่ยก็คือบล็อกสีเงินเงินที่อยู่ในหัวชง มันจะเป็นบล็อกกลมๆใช่ไหมคะอ่าฮะเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาบาสเกตหรือด้ามชงเนี่ยใส่เข้าไปตรงนั้นที่เป็นบล็อกบล็อกหัวชง ก็คือตัวบล็อกตัวนั้นนะคะของทางลูกค้าเนี่ยของเขาแตกแล้วก็หักมันจะเป็นรอยบิ่นตามภาพเนี่ยให้ดูภาพเลยนะคะนี่เห็นไหมที่อยู่ตรงขอบๆนะคะมันเป็นแตก <coughs> บิ่นนะคะ อาจจะเกิดจากการใช้งาน หรือว่ามีอะไรไปกระแทกนี่คือแล้วแต่เหตุการณ์หรือว่าเคส by เคสไปเนาะพอเมื่อมันแตกหรือบิ่นนะคะมันก็จะใช้งานไม่ได้ถามว่าใช้ได้ไหมไม่น่าได้นะเพราะว่าเวลาเราอัดบาสเกตหรือด้ามชงเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันจะออกด้านข้างรั่วลงมาทำให้เศษกาแฟตอนที่เราอัดผงกาแฟนะคะไหลติดลงมากับน้ำกาแฟในขณะที่เรากลั่นออกมาเนาะใช้คำว่ากลั่นกลั่นออกมาที่ด้ามชงนะคะทีนี้เราก็เลยมาเปลี่ยนนะคะวิธีการเปลี่ยนเนี่ยไม่ไม่ได้อัดลงไปในวิดีโอเนาะวิธีการเปลี่ยนก็คือเอาบล็อกออกบล็อกเก่าออกก็คือเราก็ใส่บล็อกใหม่เข้าไปแค่นั้นเองนะคะทีนี้จากวิดีโอเนี่ยค่ะก็คือเป็นการ test ให้ดูนะว่าท่อ steam ใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็ตัวด้ามชงก็เลยเอาเข้าตรงที่เป็นเครื่องบดเนาะแล้วก็เนื่องจากเครื่องรุ่นนี้ไอตัวด้ามชงนะคือคือใส่เข้าไปตรงเครื่องบดมันก็จะบดกาแฟลงมาแล้วก็อัดให้ auto เลยนะคะพออัด auto เสร็จเนี่ยเราก็จะไปใส่ที่ด้ามชงนะคะความละเอียดของตัวเครื่องบดเนี่ยทางลูกค้าสามารถตั้งตั้งเองตามใจชอบเนาะวิธีการก็จะอยู่ในคู่มือของตัวเครื่องอยู่แล้วว่าจะตั้งละเอียดแค่ไหนเบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเมื่อมัน <coughs> บดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะได้ยินเสียงว่าเครื่องเครื่องเครื่องบดเนี่ยมันยุติการทำงานเราก็เอาบาสเกตมาใส่แต่นี่คือถ่ายไปด้วยแล้วก็ใส่มือเดียวไปด้วยเลยจะต้องหยุดภาพแล้วก็ใส่ใหม่ให้ด้ามให้ด้ามเข้าร่องนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหักแตกที่เบ้าอีกนะคะนี่ก็กดปุ่มทำการชงให้ปกตินะคะก็จะเห็นว่าการทำงานของเขาปกติละไม่มีน้ำไหลออกมาด้านข้างแล้วค่ะไม่มีอะไรรั่วซึมออกมาด้านข้างละเป็นกาแฟแล้วก็คีม่าไหลตามปกติเลยเห็นไหมคะนี่คีม่าค่อนข้างดีเนาะถ้าใครอยากได้กาแฟก็สามารถติดต่อเราได้นะคะ <laughs> เราก็มีกาแฟจำหน่ายเนาะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มเรามีหมดนะคะ <laughs> สามารถติดต่อเราได้เนาะอันนี้ก็คือให้ดูหลังจากที่เราเปลี่ยนเบ้าแล้วเห็นไหมคะสามารถใช้งานได้ตามปกติไม่ไม่ติดขัดปัญหาใดๆนะคะก็คีม่าถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวกาแฟของเราเองนะกาแฟชโย ส่วนเวลาของตัวเนี้ยทางลูกค้านี่คือตั้งได้ตามตามใจชอบเนาะ อันนี้คือเราตั้งเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าสามารถตั้งค่าเองได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านชอบการดื่มหรือว่าการชงเนี่ยที่แตกต่างกัน เราไม่อยากจะมาบอกว่าตัวไหนถูกหรือไม่ถูกนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดติดตามชมของเราเนาะ ถ้าหากว่ามีปัญหาเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นออโต้กึ่งออโต้หรือว่าเป็น manual นะคะ สามารถที่จะ ไอ วี เข้ามาใน Facebook ของเรา ChaiyoService หรือ line แอดของเรานะคะ at s at s i นะคะ ChaiyoService นะคะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เรายินดีตอบทุกคำถามนะคะในส่วนนี้ลูกค้าสามารถที่จะสอบถามราคาอาการต่างๆ ก่อนได้หมดเราสามารถแจ้งราคาหน้างานนะคะ ก่อนซ่อมทุกครั้งนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็ ให้การตอบรับที่อบอุ่นทุกครั้งที่เราไปบริการ ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ